สวัสดีค่ะวันนี้นะคะปุ้ยก็จะมาชวนเพื่อนๆทำขนมทอฟฟี่เค้กเอาไว้สำหรับขายในคาเฟ่เป็นขนมที่หลายๆคนรู้จักทำง่ายไม่ยากนะคะทำง่ายขายคล่องกำไรดี
อย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องครัวสามหมี แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดชมคลิปใหม่ๆนะคะ
ทอฟฟี่เค้กเขาก็จะมีเค้ก sponge แล้วก็หน้าทอฟฟี่มาค่ะเดี๋ยวเรามาทำเค้ก sponge กันแป้งที่ปุ้ยใช้เป็นแป้งเค้กตาพัดโบกปุ้ยโชว์ถุงให้ดูนะคะปุ้ยจะใส่แป้งลงไปในกระชอนแล้วก็ตามด้วยผงฟูเป็นผงฟู Double Action ของ Imperial และจะมีผงโกโก้ส่วนผสมจะมีแป้งเค้กผงฟูผงโกโก้ที่ต้องร่อนนะคะเราจะต้องร่อนอย่างน้อย1รอบเพื่อให้เขามีส่วนผสมที่ละเอียดตอนที่เราผสมเขานะคะเขาก็จะได้เข้ากันได้ง่ายมากยิ่งขึ้นหลังจากร่อนเสร็จเรียบร้อยแล้วก็เติมน้ำตาลทรายลงไป และก็ตามด้วยไข่ไก่ ไข่ไก่ที่ปุ้ยใช้นะคะจะเป็นไข่ไก่เบอร์2ใช้ทั้งหมด5ฟองใช้ไข่ไก่เบอร์อื่นได้ไหมได้นะคะแต่ว่าตัว batter เขาก็จะมีน้ำหนักที่น้อยลง หลังจากนั้นค่ะเราก็จะเอาเขาไปเข้าเครื่องตีกันปุ้ยจะใช้ SP ตัวนี้นะคะเป็น UFM SP ปาดไว้ที่หัวตะกร้อเลยค่ะเขาจะได้ไม่ติดก้นโถนะคะ ถ้าถามว่าไม่มี SP ใช้อะไรแทนได้ปุ้ยแนะนำเป็น Ovalette นะสามารถใช้แทนกันได้ เปิดเครื่องผสมอาหารใช้ความเร็วต่ำสุดคนส่วนผสมให้เข้ากันหลังจากครบ1นาทีแล้วให้เราใช้ไม้พายค่ะปาดโถให้ทั่วให้เพื่อนๆสังเกตนะคะว่าขณะที่ปุ้ยปาดนี่จะมีเศษแป้งเศษไข่หรือว่าเศษผงโกโก้เนี่ยติดเต็มโถเลยเพราะฉะนั้นนะคะเราจะต้องปาดให้เขาเข้ากันให้ดีก่อนที่เราจะตีหลังจากนั้นให้เราเปิดเครื่องตีด้วยความเร็วสูงสุดเครื่องนี้นะคะมี6เบอร์ปุ้ยใช้เบอร์6นะเราจะตีสปันด้วยความเร็วสูงสุดไปประมาณ8นาทีหลังจาก8นาทีเรียบร้อยแล้วปิดเครื่องพักไว้ก่อนค่ะ มาผสมตัวนี้กันก็คือจะมีนมมีน้ำมันแล้วก็อันนี้เป็นกลิ่นวานิลาแมคโคมิกนะคะปุ้ยจะใส่ไปทั้งหมด2ช้อนชาหลังจากนั้นก็เอาไปใส่เครื่องตีของเราได้เลย เปิดเครื่องตีที่เราตีเค้กสปันเอาไว้ด้วยความเร็วต่ำแล้วก็ทยอยใส่ส่วนผสมที่เป็นน้ำลงไปค่อยๆใส่ลงไปนะคะเพราะว่าถ้าเราใส่พรวดเดียวเลยเนี่ยเดี๋ยวเขาจะกระเด็นใส่เราเราจะค่อยๆใส่ลงไปแล้วก็ตีผสมหลังจากใส่เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะเราจะตีเขาต่อไปอีก1นาทีให้ส่วนผสมเข้ากันหลังจากที่ครบ1นาทีเรียบร้อยแล้วเราก็จะเอาเขาไปทำขั้นตอนต่อไปกันค่ะ อันนี้เป็นเนื้อเค้กสปันปุ้ยเอามาใส่ถุงบีบนะคะส่วนอันนี้เป็นถ้วยกระดาษเดี๋ยวปุ้ยจะมีเบอร์เอาไว้ให้ใต้คลิปสามารถกดดูที่เพิ่มเติมได้เลย1ถ้วยนะคะปุ้ยจะใส่เนื้อเค้กสปันลงไปทั้งหมด40กรัมหลังจากนั้นค่ะเดี๋ยวเราจะเอาเขาไปเข้าเตาอบกัน วอร์มเตาอบที่ 160 องศา ไฟบนล่างปุ้ยเปิดพัดลม ปุ้ยจะอบเค้กไปทั้งหมด 25 นาที ถ้าหากว่าเพื่อนๆทำเป็นเค้กถาดแล้วก็ให้เราใช้ถาด 12x12 นะ แล้วเพิ่มเวลาอบไปประมาณอีก 5-10 นาที ถ้าใช้เป็นพิมพ์กลมปอนด์แล้วก็ให้ใช้ขนาด 2 ปอนด์นะ หลังจากอบเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ถ้าเป็นถ้วยแบบนี้ปุ้ยแนะนำให้เราผึ่งเย็นแบบคว่ำถ้วยนะคะ จะช่วยทำให้ตัวเค้กเขาไม่ร่อนแล้วก็ไม่หดด้วย ปุ้ยจะคว่ำให้ดูแบบนี้แล้วก็ปล่อยให้เย็นไปเลยแบบนี้เลยนะ ในขณะที่เรารอเค้กเย็นค่ะ เราก็มาทำตัวทอฟฟี่ก่อนเริ่มจากน้ำตาลทราย มีเนยจืด แป้งเค้ก นมจืดค่ะ ผงกาแฟ แล้วก็มีเกลือ หลังจากนั้นค่ะก็เปิดเตาแก๊สด้วยไฟกลาง ใช้ไฟไม่แรงมากนะ ใช้ไฟกลางก็พอ หลังจากนั้นก็คนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากัน ปุ้ยจะต้มส่วนผสมให้เขาเดือดไปเลยนะ หลังจากเดือดเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ใส่เม็ดมะม่วงหิมพานต์อบแล้ว หลังจากนั้นก็คนส่วนผสมให้เขาเข้ากันอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็ปิดไฟได้เลยค่ะ หลังจากปิดไฟเรียบร้อยแล้ว ปุ้ยก็จะเอาเค้กสปันที่เราพักเอาไว้ค่ะ อันนี้เย็นแล้วนะ ปุ้ยก็จะเอามาราดตัวทอฟฟี่ ตัวทอฟฟี่เค้กนี่เราจะต้องราดตอนที่เขาอุ่นๆนะคะ อุ่นค่อนร้อน เพราะว่าถ้าเราราดตอนที่เขาเย็นแล้วเนี่ย เขาจะมีความข้นหนืด ซึ่งจะทำให้การราดหน้าเค้กนะคะ ยากยิ่งขึ้น เพิ่มหน้าเสร็จเรียบร้อยแล้วก็เกลี่ยให้เขาเรียบๆค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะเอาเขาไปทำขั้นตอนต่อไป ขั้นตอนต่อไปก็คือปุ้ยจะเอาเขาไปเข้าเตาอบนะคะ เปิดเตาอบที่ 150 องศาใช้ไฟบนอย่างเดียว ปุ้ยจะอบเขานะคะ ไปประมาณ 10 นาที ปุ้ยจะเอาออกมาให้ดูนะว่าเวลาที่เราเปิดไฟบนอย่างเดียวเนี่ย คือเราจะอบหน้าขนมอย่างเดียว ตัวขนมคาราเมลเขาเนี่ยค่ะ ก็จะมีความเดือดปุดๆแบบนี้เลย เดี๋ยวตรงนี้นะคะ ปุ้ยจะเอาเขาไปพักให้เย็น เขาก็จะมีความแข็งกรอบมากยิ่งขึ้นหลังจากพักให้เย็นเรียบร้อยแล้ว ปุ้ยก็จะปิดแพ็กเกจแบบนี้ กล่องตัวนี้มีแพ็กเกจเป็นตัวของเขาเองเลยนะ หรือว่าถ้าหากว่าเราจะขายเป็นกล่องแล้วเราก็ปุ้ยแนะนำอันนี้ค่ะ ก็คือกล่อง 1 ปอนด์ทรงเตี้ยแบบมีหน้าต่าง 1 กล่องสามารถใส่ได้ทั้งหมด 4 ชิ้น เราอาจจะแถมช้อนหรือว่าติดสติกเกอร์ขอบคุณแถมไปด้วยก็ได้ค่ะ ขนมอันนี้ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วสามารถเก็บได้ในตู้เย็น 7 วัน หลังจากที่เราทำเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็มา test ขนมกัน ปุ้ยจะพาเพื่อนๆชิมขนมไปพร้อมๆกับปุ้ยเลยนะคะ ปุ้ยบอกเลยค่ะว่าเขาจะมีกลิ่นหอมมาก แล้วก็ตัวเค้กนะคะจะนุ่ม ส่วนหน้าเนี่ยจะออกกรอบๆกินพร้อมกับเม็ดมะม่วงหิมพานต์แล้วก็ตัวทอฟฟี่ข้างหน้าค่ะ อร่อยมากๆเลย ส่วนใครที่จะขายทอฟฟี่เค้กแล้วก็ปุ้ยมีคำนวณต้นทุนแนะนำเพื่อนๆด้วย เค้กสปันจ์1สูตรนะคะ ต้นทุนอยู่ที่ 35 บาท หน้าทอฟฟี่ 1 สูตร ต้นทุนอยู่ที่ 141 บาท ต้นทุนตกถ้วยละ 14 บาท 6 สตางค์ ราคาขายรวมค่าน้ำค่าไฟค่าแพ็กเกจและกำไร ปุ้ยแนะนำนะคะ ให้เพื่อนๆขายถ้วยละ 30-35 บาท ราคาขายเราสามารถปรับเพิ่มหรือลดตามสถานที่ที่เราขายได้นะ ยังไงนะ ปุ้ยก็ขอให้เพื่อนๆนะมีความสุขกับทอฟฟี่เค้กที่ปุ้ยเอามาฝากเพื่อนๆวันนี้ แล้วก็กลับมาเจอกับปุ้ยอีกในคลิปหน้านะ ปุ้ยจะเอาคลิปดีๆมาฝากเพื่อนๆอีกสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ